มาดูบรรยากาศนะคะ ห้วยปางสานะคะ จะมีบริการที่จอดรถก็คือกว้างขวางเลยทีเดียวแหละ ก็กว้างอยู่ ก็คือจอดรถก็คือเสียคันละ20 บาทเนาะ นี่จังหวัดตากนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เรายังไม่ได้เข้าไปนะคะ คนก็มาเที่ยวเยอะมากอ่ะ วันนี้วันเสาร์ไง คนก็จะมาเยอะนะคะ เดี๋ยวเราก็ดู ก็เขาก็ป้องกันอยู่นะคะ โควิดอะไรเนี่ย
ปลาโรยเกลือย่าง
เขาก็จะมีคัดกรองอยู่นะคะโอ้ยอาหารก็มีนี่ปลาเผา เนี่ยค่ะ ที่จอดรถนะคะ คันละ20 บาทเอง จริงมาน่ามาเที่ยวอ่ะ <laughs> คือแบบพักผ่อน อากาศร้อนๆเนาะ ก็มาค่ะ นี่ อันนี้ก็มีจุดลงทะเบียนค่ะ ก็คือ เสีย5 บาทเองนะคะ เข้ามานี่5 บาทเอง คือถูกมาก แต่เราก็ดูนะคะ เราก็เดินลงไป เขาก็จะมีแค่ ให้บริการ แต่เราไม่รู้ว่า มันไกลแค่ไหนอะ ว่าจะเดินดู <laughs> พี่ปิ่นจะไปกับหนูป่ะ พี่ปิ่นกลับเลยก็ได้ ไปป่ะ เดี๋ยวเราก็ดูไป หนูก็อยากรู้ไงว่า ความยาวมันเท่าไหร่อ่ะ ที่เราจะไปดูกันว่าห้วยเนี้ยมันยาวขนาดไหนเนาะ ก็คือช่วงนี้ก็ ช่วงประมาณบ่ายๆเนาะ คนก็จะเที่ยวกันเยอะมากเนี่ยค่ะ บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้เลย เฮ้ย เดี๋ยวก็ดูอาจจะเดินไปแค่สักพักหนึ่งก็พอ เราอาจจะไม่เดินไม่นานมาก <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจุด ต้นทางมันอยู่ไหนอะ แต่ตอนนี้ก็รู้แบบว่า เนี่ยค่ะ คนมาเที่ยวเยอะมาก ร้านค้าเยอะมากค่ะ คือไม่ต้องกลัวอดเลยนะคะ คืออาหารก็ไม่ได้แพงด้วย เนี่ยค่ะ เล่นกันสนุกสนานเห็นไหมคะ อาหารหลากหลาย มาแล้วคือไม่ต้อง กลัวอดอะเตรียมเงินมาอย่างเดียว อาหารก็ไม่แพง แค่นี่เช่า แค่หลังละ เนี่ยค่ะ แค่แบบเนี้ย50 บาทเองนะ ไม่แพงเลย ถ้าทุกคนมาเที่ยวจังหวัดตากก็อยากให้มาเที่ยวกันเนาะ แล้วเราก็ดู เกือบจะสุดแล้วมั้งพี่ปิ่น นี่เพราะมันมีน้ำไหลมาตรงนี้ด้วย เนาะ แค่ตรงนั้นนิดหน่อยก็ไม่ได้ไกลนะเนี่ย ประมาณ500 เมตรอย่างเงี้ยเนี่ย ก็ไม่ได้แบบยาวมากนะคะเนี่ย
ความระยะทางอาจจะเป็นสักกิโลนึงประมาณนั้น
หนูว่าไม่ถึงโลอ่ะ600-700 เมตรเองนะน่าจะสุดแล้วไหมเราไปปะหรือเราเดินกลับเลยดีกว่า เนี่ยค่ะนี่เรามาเหมือนสุดทางแล้ว ก็จะมีฝั่งนู้น เนี่ยค่ะ น่าจะต้นทางอ่ะที่เราแบบมานั่งเที่ยวกันนั่งผ่อนคลายกันได้เนาะน้ำเย็นๆเนี่ยค่ะ
มันก็ไปทางนู้นฝั่งนู้น
น่าจะแค่นั้นน่ะเนาะ
ไม่รู้อ่ะ
อันนั้นน่ะเด็กมันไปกันเองแล้วแหละ หนูว่าเนี่ยเห็นไหมแค่เขามีแค่ตรงนี้เองเนี่ย
เออ
ฮะตรงไอ้น้องเสื้อแดงเนี่ยค่ะ
เออ
ไปพี่ปิ่นไปแล้วกลับ แต่ตรงนี้ก็คนก็จะเยอะนิดนึง แต่แค่เราจะอยู่ปลายทางเลย คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แล้วเราก็ดูบรรยากาศกันไปนะคะ น้ำก็เย็นดีอ่ะจะขุ่นนิดนึงเพราะคนเยอะเนาะเสาร์อาทิตย์อะค่ะวันนี้วันเสาร์เรามาวันเสาร์นะคะ ลืมบอกไป นะคะ อาหารเยอะมากไม่ได้แพงราคาปกติเลย เนี่ยราคาปกติเลยนะคะเนี่ย ก็ เยอะแยะอาหาร ไม่ต้องกลัวอดเลย อาหารเยอะมากไปตรงนี้ไหมพี่ปิ่นลองไปทางนี้ไหม อาจารย์ เรามาทางนี้ดูเนาะ เดี๋ยวเราข้ามสะพานตรงนี้เลยนะคะ เนี่ย เราก็ดูนะคะนี่โหแบบคนเล่นเยอะมากอ่ะ เนี่ยค่ะเยอะเยอะจริง เยอะนี่ทางนี้ก็ไปฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราเดินกลับแค่แล้วนี่ไงฝั่งนี้ก็ ของขายเยอะไปหมดเลย ก็คือเราจะกินอะไรก็กินได้หมดทุกอย่างอะค่ะ เนี่ยร้านค้าเยอะค่ะอาหารไม่แพงนะคะ มากันได้เลยค่ะห้วยปางสาจังหวัดตากนะคะ มาได้เลยจ้า เดี๋ยวเราก็เดินไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวเราจะถึงแค่แล้วแหละ โอเคเราก็ดูบรรยากาศกันแค่นี้ก่อนเนาะ โอเคค่ะ มาดูอาหารกันอาหารเพียบเลยอ่ะ ที่บีซื้อมานี่ก็ไส้กรอกอีสานแหนมย่าง
นี่
เอาวางเลยเหรอ
เออวางเนี่ย
แล้วตอนเราเก็บมันจะยากป่ะ
เก็บก็ใส่ในขยะมา
กินไม่หมดเลยนี่ เยอะมากเนี่ย อะไรเนี่ย ยำปลาหมึก
ปลา
นี่นี่นี่มะม่วง มะม่วง แช่
พริกเกลืออีสานนะสั่งใหม่
ส้มตำ
นี่
น้ำตก
โอ้ใส่พริกน้อยว่ะ
คอหมูย่าง โอ้โห กินกันไม่หวัดไม่ไหว
พี่สั่งน้ำตกเอาหมูยำไงเหรอเขาพูดอย่างนั้นอีกแล้ว
นี่ นี่ คนซื้อนี่ คนนี้เลย ซื้อมาเยอะมากแล้วจะกินกันหมดไหมเนี่ย
ไม่หมดไม่กลับอ่ะ
เดี๋ยวเราก็จะกินกันไปยาวๆเนาะ กินกันไปเรื่อยๆเลย ยาวแน่ กินกันไปยาวๆนะจ๊ะ ค่ะ เมนูเรา
ตา
เราก็มาดูบรรยากาศกันนะคะ ที่ห้วยปางสา ก็คือ อยู่ไม่ไกลมากอ่ะ เราออกมาเราก็ขับรถมาประมาณจากบ้านเรา 30-40 กิโลประมาณนี้ค่ะ นี่เป็นบรรยากาศ มีแค่ เขาก็มีให้เช่านะคะ 50 บาท แค่ละ 50 บาทก็ถือว่าโอเคนะ ก็จะมีแบบมีหลังคา แบบนี้ก็จะมีหลังคานะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะมีหลังคาค่ะ ฝั่งเราไม่มีเนาะ เนี่ยค่ะ ฝั่งเราไม่มีหลังคา ก็จะยาวไปโน่น เราก็มานั่งแบบ ท้ายๆแล้วแหละ ท้ายๆแล้วก็จะมีของขายเยอะมากอะค่ะ อยู่ฝั่งนู้นนะคะ บางที เราก็จะดูไปนิดนึงเนี่ยค่ะ ของขายก็อยู่ด้านโน้นเลยค่ะ นะคะ มีส้มตำไก่ย่าง มีทุกอย่างอะ ค่ะ มี จะกินอะไรคือมีหมดอะ แต่เราก็เตรียมของเรามาเอง มีนี่ โอ้ย อะไรเนี่ย กุ้ง ซากกุ้ง มีส้มตำ เด็กๆก็จะเล่นน้ำกันแบบนี้กันนะคะ ก็สนุกสนานกันเนาะ เพราะว่าอากาศมันร้อนมาก บางทีเราก็ต้องมาแบบ คลายร้อนกันอะไรอย่างเงี้ย ค่าเข้าคนละ5 บาทเองนะคะ 5 บาท 5 บาทเท่านั้นค่ะ 5 บาทเอง คือถูกมาก ค่าจอดรถก็แค่ 20 บาท ถ้าใครอยากมาเที่ยวก็มาได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ จังหวัดตากเราก็จะมีที่คลายร้อนแบบนี้เนาะ ค่ะ เด็กก็เล่นกันสนุกสนาน แล้วเราก็ดูแบบไปด้านนู้นมันก็จะดู ใช่ไหมเล่นน้ำมันจะอยู่ไกลมากไม่ได้เดินไปดูอ่ะ แต่ถ้าสุดทางก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ นี่คือสุดแล้ว เลยแค่ไปแค่ 3-4 ทางก็คือสุดทางแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ให้เด็กๆเล่นน้ำกันไปเรื่อยๆเนาะ หายไปไหนหมดแล้วเนี่ยเด็กฉัน อ๋อเด็กยังอยู่ฝั่งนี้อยู่เลยค่ะ เพิ่มพลัง หาของกินกันอยู่นะคะ ว่า ตอนนี้เราอยู่ไหนนี่ถ่ายวิดีโอแล้ว
อยู่ปังสา
ห้วยปางสาเหรอ อ๋อ ไอทีมากี่ครั้งแล้ว มา ไอทีมเคยมาเปล่า
เจอของเล่นใต้น้ำ
น้องทีมเคยมาเปล่า
ไม่เคย
นี่ครั้งแรกเลยเหรอ
ใต้น้ำ
ไหนของ
เจอของเล่นใต้น้ำ
มีของเล่นใต้น้ำด้วย โอ้โห
เอาไปทิ้งเลย
สนุกกันใหญ่เลยเด็กอ่ะ ถูกใจถูกใจเด็กๆ ก็ดูบรรยากาศ ห้วยปางสานะคะ
ตอมมานี่ก่อน
หลายคนเลย
ไปด้วย
แค่หนึ่ง50 บาท ก็จะมีแบบเนี่ยค่ะฝั่งนู้นก็จะมี แบบ มีหลังคาเนาะ